ช่วงสรรหามาเล่าครับคุณผู้ชมครับ ใครที่มองหาร้านอาหารหรือว่าบรรยากาศที่หลาย ๆ คนเนี่ยโหยหานั่นก็คือความอบอุ่นความสุขที่เกิดขึ้นกับการนั่งรับประทานอาหารกับคนที่คุณรักนะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำกับหนึ่งร้านครับ รสชาติอาหารสไตล์ Homey ที่อยู่ในพิษณุโลกด้วยนะครับ กับนี่เลยครับ คนที่จะมาให้ข้อมูลกับเรา คุณจิตรพันธ์จินดาพงศ์นะครับผู้จัดการร้าน Home by the Library ตอนนี้อยู่กับเราแล้วคุณเติ้งครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
คุณเติ้งพูดถึง Home Library สักนิดหนึ่งเป็นร้าน
ค่ะ
ผม
อาหารยังไงและสไตล์มันเป็นยังไงครับ
ครับผมโดยร้านอาหาร Home by the Library นะครับ
อืม
ก็จะเป็น feel ที่เหมือนได้นั่งทานอยู่ที่บ้านครับ
นี
อ
ใช่คืรับได้
่
ม
นั่งทานอยู่ที่บ้านแล้วก็มีเพลงเบาๆครับให้ความ
ครับ
ค่ะ
อบอุ่นรู้สึกว่าอ่าเหมือนทานอยู่ที่บ้านของตัวเองเลยครับผม
นี่
นี่
เหมือนมีคุณแม
ยังไงคุณ
่หรือมีคนในครอบครัวมา
ใช่ครับ
แต่
ทำให้
ใช่ครับ
คือตอนนี้ผมเชื่อว่าหลาย ๆ คนอาจจะยังมองภาพไม่ออกว่าบ้านของเขาที่บอกว่าอบอุ่นสวยงามเนี่ยจะเป็นยังไง
บ้านคุณเติ้ง
เดี๋ยวเราจะมีภาพ insert ขึ้นมาอย่างแน่นอน
ครับผม
ใช่ค่ะ
พูดถึงอาหารสักนิดหนึ่งอาหารของเราเนี่ยมันเริ่มต้นกับการที่มันไปบวกกับบรรยากาศของความอบอุ่น
ครับผม
ผมมองว่ามันก็ต้องเลือกเมนูอาหารที่แบบให้มันเข้ากันด้วยคือคนได้เส่พอาหารแล้วมันคือมันรสชาติดีรสชาติอร่อยแล้วมันส่งให้กันแบบทั้งบรรยากาศและอะไรอย่างนี้นี่เลยบรรยากาศที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ครับ
อืม ใช อืม
ใช่ครับเอ่อทางร้านของเรานะครับก็จะเป็นอาหารที่เหมือนมี
ใช่ไหมครับ
feel ของที่บ้านเหมือนที่คุณแม่ทำให้นั่นแหละครับ
อืม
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 ใช่ครับแต่ว่าเรามีพิเศษใหม่เพิ่มขึ้นมาก็คือว่าเราจะมีทางเน้นซีฟูดมากขึ้นครับใช่
ค่ะ
อ๋อ
ครับจะมีกุ้งเผาจะมีปลาเก๋าแดงที่ที่มีความสด
ครับ
ใหม่อยู่ตลอดครับใช่ครับโดย
อืม
อืม
รสชาติเนี่ยมันก็จะมีความจัดจ้าน
ครับ
ด้วยบางเมนูนะครับผมแล้วก็จะมีหลายอย่างครับปลาปลาหมึกหอมย่างอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ
อ๋อ
ใช่ครับจิ้มกับน้ำ
คือทุกคนเห็นบรรยากาศแล้วมันเหมือนบ้านจริงๆเนาะ
แต่ feel ที่ร้านเหมือน
ใช่
คุณรู้สึกป่ะ
บ้านใช่
ครับเป็น feel บ้าน
เออ
ค่ะ
เลยครับ
เข้าไปในบ้านแล้วก็เหมือนกับมีคนเตรียมอาหารไว้รอ
อืม
ประมาณ
แล้ว
อืม
นั้นครับ
ถ้าเกิดว่าเข้าไปที่บ้านหลังนี้คุณเติงเราต้องรับประทานเมนูไหนที่ถ้าเกิดมาที่บ้านนี้ต้องกินเมนูนี้เลย
อืม อืม
นี่เลยครับปลาเก๋าแดงครับ
ตัวนี้เหรอฮะ
ปลาเก๋าแดง
ใช่ครับนี่นี่ตัวนี้ครับ
อ่ะอยู่ใน
อ๋อตัวนี้อยู่ใน
แกงส้มปลาเก๋าปลา
นี้
นี้อืม
เก๋าแดงทอดครับสดใหม่เลยครับแต่จริงๆเรามีหลายอย่างครับจริงๆอยากให้เรียนเชิญไปที่ร้านเลย
ครับผม อ่ะเดี๋ยวเราก็คงจะต้องไปกันต่อแต่ว่าคุณเติ้งวันนี้ผมเชื่อว่าคุณเอาอาหารมาเยอะแยะมากมายเห็น
ใช่ครับ ครับผมมีเยอะมากครับ เยอะมากครับ
ที่แนะนำเออ
ว่าประมาณสิบเมนูเลยแนะนำ
ใช่ครับ
ทำไมต้องเป็นสิบเมนูนี้คะมันโดด
ก่อนเลย อืม
ใช่ครับ
เด่นแตกต่างยังไงแนะนำหน่อยค่ะ
เอ่อวันนี้ที่เตรียมมาเนี่ยก็คือแค่บางส่วนครับที่ร้านเรามีอีกเยอะใช่ครับแต่ว่าอยากจะแนะนำนี่เลยครับปลาเก๋านึ่งซีอิ๊วมันจะมีความกลมกล่อมของสมุนไพรครับ
ครับ ปลาเก๋านึ่งซีอิ๊วนะครับคุณผู้ชมตัวนี้เลย อืม
ใช่ครับแล้วก็จะมีกุ้งกุ้งทอดเกลือครับจะเป็น
ค่ะ
กุ้งทอดเกลือ
จะเป็นกุ้งไซซ์ที่ไม่ใหญ่มาก
เฮ้ยอันนี้อันนี้แปลกแต่ผมรู้สึก
อืม ค่ะ
ใช่ครับ
ว่ามันจะต้องอร่อยอย่างแน่นอน
อ่
ใช่ครับ
ทานกับข้าวสวยร้อนๆถูกต้องไหมครับตรงนี้
า เป็นแบบพอดีค
อ่ามันทานเล่นก็ได้แล้วก็ทานกับข้าวสวยก็ได้ครับ
อ๋อ ครับผม
ใช่ครับแล้วเราก็จะมีอ่าหมูย่างจิ้มแจ่วครับป
อืม
ำ
ลาหมึก
ครับ
ค่ะ
ผัดไข่เค็ม
อืม
ครับผม
อืม
เรา
น้ำ
มีอะไร
มี
ซุปอันนี้ทานกับอะไรคะคุณเติ้ง
ฮะ
อ๋อ นี่ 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 นี่ครับ
อ๋อ
เป็น
มันเป็น
เป็นน้ำเป็นน้ำร
น้ำปกปลาเก๋าอ่
ใช่ครับใช่ครับ
าด
าแล้วมีอะไรครับตรงนี้ตรงนี้สีสันสวยงามเลยคืออะไรครับ
ใช่ครับ อันนี้คือเย็นตาโฟผัดแห้งครับ
อืมเย็นตาโฟผัดแห้งสีกระแทกตากระแทก
สีก็กระแทกแล้ว
ใช่ครับ
ใจเลยอันนี้ละครับดูเหมือนจะแซ่บๆคนแซ่บๆต้องชอบ
อืม
อ่า อันนี้จะเป็นสปาเกตตีเส้น
ทาน
charcoal ผัดขี้เมาทะเล
อืม
โอ้โห
ครับ
เป็นอาหารที่ผมเชื่อว่าถ้าอยู่ในบ้านต้องเป็นแบบระดับเชฟมาทำให้หรือเปล่าเนี่ย
ค่ะ
<chuckles>
เนาะอันนี้คือการคัดสรรในเรื่องของเมนูหรือว่าเชฟที่เข้ามาทำในร้านคือเรามีการคัดสรรยังไงบ้างครับ
ประมาณนั้นครับ อ๋อเราเราเราคัดสรรเป็นพิเศษเลยครับ เชฟแต่ละคนนี่ผ่านการคัดเลือกมาครับผม ใช่
ค่ะ
อืม
ครับ เราคือเน้นความสะอาด
ครับ
อืม
ความสด ความใหม่อยู่แล้วครับ
อือฮึและนี่คือเนี่ยบรรดาแบบว่า
ค่ะ อ๋อมีเพลงด้วย
พ่อค้าพี่ๆทุกคนหรือว่าเนี่ยดีเจเราคัดมายังไงเพราะว่าหน้าตาดีทุกคนเลยจากที่ดู
ทุกอย่างที่ร้านเรา
คัดสรรหมดโดย เฉพาะคุณเติ้งเองก็คัดสรรมานะฮะ
Home by the library
ถ้าเข้า
<laughs>
<chuckles>
มาในบ้านของเราคุณเติ้งบอกว่าต้องได้รับสิ่งที่ดีที่สุด
เราคัดสรรมา
แน่นอนอยู่แล้วครับ
ครับ
ร้านของเราตั้งอยู่ในพื้นที่จังหวัดพิษณุโลกเมนู
อืม
ถูกต้องครับผม
ต่างๆที่จะสะท้อนภาพว่าถ้าเกิดมาถึงพิษณุโลกอ่ะคุณต้องมาที่ร้านมาที่บ้านของเราเป็นเมนูอะไรที่สอดคล้อง
อืม เออ มีไหมที่สอดคล้องหรือบ่งบอกอะไรอย่างเงี้ยที่เชื่อมโยง่
อา ก็ ก็ ก็มีอยู่แล้วครับที่
เมนูปลาเนาะอ๋อ
ใช่ครับ ใช่ครับเม เมเมนูปลาเราจะ
อืม
เราจะเน้นเป็นพิเศษถึงความสดอยู่แล้วครับ
อ
ค่ะ
ใช่ครับ
ืม
ไม่มีกลิ่นคาว ไม่มีอะไรเลยครับผม
ครับผมอย่างนี้ผมอยากถามถึงเรื่องราวเกี่ยวกับแนวคิดสักนิดนึงการที่เรามาเปิดเป็นผู้ประกอบการร้านอาหารในจังหวัดพิษณุโลกผมมองว่ามันก็มีหลายร้าน
ค่ะ
ครับผม
อืม
แต่ว่าร้านของเราที่เป็นแบบ library มันก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่ง
อืม
signature กับการทำให้มันเกิดเป็นห้องสมุดเออเป็นห้องสมุดหรืออะไรแบบนี้มันมีแนวคิดยังไงมันถึงมาเกิดเป็นร้านอาหารแบบนี้ได้ครับ
ใช่ครับ อืม ก็มันมีแนวคิดที่ว่าเรา เราอยากจะให้มัน มันอยู่กับลูกค้าให้มันซึมซับได้ใกล้ชิดในการว่าห้องสมุดที่บ้าน อะไรอย่างเงี้ยครับ
อ
อืม
ื
ใช่ครับ
ม
อ่า ห้องสมุดยามราตรี อะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับผม
ค่ะ
มีความอบอุ่น มีความบันเทิง
ครับ
มีความ มีความยังไงล่ะ เป็น เป็นเอกลักษณ์ของเราเองอยู่แล้วครับ
อืม
อืม
ใช่ครับ
แล้วบ้านของเราหลังนี้เราเปิดให้บริการตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงวันไหนยังไงบ้างคะ
อ่า
อ่าเราเปิดให้บริการทุกวันนะครับ ตั้งแต่ห้าโมงเย็น
ครับ
จนถึงเที่ยงคืนครับผม
อ๋อเป็นมื้อเย็น
ถึงเที่ยงคืน
ใช่ เป็นมื้อเย็นครับผม
ทำงานมาเหนื่อยๆกลับไปทานข้าวเหมือนได้อยู่บ้านอย่างนี้
ใช่ที่จริงเมนูวันเนี้ยเลือกมาสิบเมนูแต่ที่
ครับผมประมาณนั้นครับ
ค่ะ
ใช่ครับ
จริงแล้วถ้ารวมๆแล้วกับเมนูที่ร้านเรามีทั้งหมดประมาณกี่เมนู
โอ้เรามี สี่สิบ เมนูเลยครับ
โอ
เยอะมาก
ใช่
้
นะ
ครับ
เยอะมากไม่รู้แบบไปถึงแล้วเราจะสั่งอะไรเลยอ่ะ
คุณต้องไปกี่รอบอะคุณถึงจะกินครบสี่สิบเมนู
เออแล้วในเรื่องของบรรยากาศผมเชื่อว่าหลายๆคนไปที่บ้านก็คงจะต้องมีเพลงอันนี้คือเรามีดนตรีสดหรือว่าเรามีในเรื่องของดีเจอะไรยังไงบ้างอะครับตรงเนี้ย
เรามีเรามีดนตรีสดครับควบคู่กับดีเจอยู่แล้วครับ
อ๋อ
อืม
อ๋อสลับกันอย่างเงี้ยเหรอครับ
สลับกันครับ ใช่ครับ คือว่าจะแบบ
อืม
non non-stop เลยครับ ไม่มีช่วง dead air เลยครับ
โอ้
ค่ะ
ใช่ครับ
สนุกสนานกับเพื่อน
สนุกสนานแน่นอนครับ
อ่ะคุณภูผามันถึงเวลาแล้วล่ะค่ะ <laughs> ที่ปลาที่อยู่ตรงหน้าของคุณนั้นจะต้อง
ๆมันแน่นอนอยู่แล้วอ่ะ
สิ่งที่คุณเติ้งพูดมาทั้งหมดมันจริงหรือไม่รสชาติมัน homey อบอุ่นยังไง
เอางี้คุณเติ้งผมอะถ้ามองไปถึงคุณศิวพรก่อน
ครับผม
ถ้ามองไปถึงสาวสวยคนนี้คุณอยากจะแนะนำเมนูไหนสักหนึ่งเมนู
ค่ะ
ให้สาวสวยแล้วถ้ามองมาที่ผมคุณแนะนำเมนูไหนอะ
ควรชิมเมนูไหนดีคะ
ผมผมผมมองคุณผู้หญิงก็ต้องเป็นกุ้งเลยครับ
นี
โอ้โห
่ยากเลย
ใกล้ๆเลย <laughs> แต่ยากเลย
คุณศิวพรมองอยู่แล้วคุณผู้ชมมองอยู่สักพักแล้วอ่ะ
ยากเลยนะคะ
เออ
แล้วถ้าเป็นผมแล้วผมกินอะไรดี
เอ๊ะควรที่จะเป็น
เอามองไปสิเอามองยากซะด้วยสิคือสำหรับคุณศิวพรอาจจะง่าย
เอ๊ะเอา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 ร้อนแรงอย่างนี้ดีกว่าครับ
นี
นี่เดี๋ยวผ่มกินเย็นตาโฟผัดแห้ง
ซึ่งบริการนี้นะคะ คุณลูกค้าที่ไปที่ร้านแล้วให้ถามคุณเติ้งว่าถ้าเกิดว่าหน้าตาเป็นแบบนี้ให้จะให้ควรสั่งอะไร
อันนี้ได้นะผมบอกว่าได้เลย
เป็นบริการเสริม
อ่ะคุณลองเลยสำหรับกุ้งกุ้งเผาเอาตัวโตๆสั่งเป็นกิโลเลยอย่างนี้เลย เฮ้ยจบ
เออเดี๋ยวดิฉันชิมเป็นตัวเล็กได้ไหมคุณเนี่ย
<laughs> ได้สิเอาอย่างนี้อันนี้คืออะไรนะครับเมนูอะไรนะอันนี้
กุ้งกุ้งกุ้งคั่วเกลือครับ
อ่า
กุ้งคั่วเกลืออ่
ใช่ครับ
โอเคเอาคุณชิมความแซ่บของเย็นตาโฟแซ่บแห้งก่อนเป็นยังไง
า อือ
ใจเย็นใจเย็นก็ค่อยดื่มด่ำก็ค่อยดื่มด่ำนี่เป็นเมนูที่เขาแนะนำความแซ่บจากคุณเลยนะ
เห็นบอกว่าวันนี้เอามาฝากทีมงานด้วยขอ
เอามาฝาก
อืม
อนุญาตยึดนะฮะ
ด้วยครับ ได้ครับ
ยึดเมนูนี้เลยแล้วกัน
เพราะว่าทานแล้ว ส่วนกุ้งที่คุณเติ้งแนะนำขออนุญาตเป็นกุ้งนี้แล้วกันเพราะว่าแปลกใหม่นะ
อืม แปลก
ได้
คะเราไม่
ใหม่
ครับได้ครับ
ค่อยชิมที่ไหนคือคั่วใช่ไหมคะ
อ่า
ใช่ครับ
อ่ะเดี๋ยวพูดถึงเย็นตาโฟสักนิดนึงคุณผู้ชมครับเย็นตาโฟของเขาเนี่ย
อืม
คือสำหรับใครที่อาจจะมาเป็นครอบครัวมีคุณพ่อคุณแม่มีลูกเด็กๆสามารถทานได้
ค่ะ ค่ะ
อืมนะเด็กๆสามารถทานได้เพราะว่ารสชาติโอเคมากรสชาติแบบอยู่คือความอร่อยอะอร่อยอยู่แล้วแต่ว่าเขาไม่เผ็ดมากอื
ค่ะ อ่าเหมาะเลยเหมาะกับคุณเลยนะคะ
มอ่ะ คุณศิวพรเชิญ
มาถึงกุ้งคั่ว
เกลือครับ
กุ้งคั่วเกลือนะคะ
อ่า อร่อยเต็มปากเต็มคำนะคุณศิวพร
อืม
<laughs> เป็นไงคุณ
ดีค่ะ
ผมไม่เชื่อหน้าคุณเลยอะขอสักนิดนึงสิ
หอมหอม
หน้าคุณมันฟินเกินไปอะ
อืม ดีจริงๆมันไม่ใช่แบบ
โอ้มันดีจริง มันสามารถกินแบบว่าเป็นของทานเล่นก็ได้อย่างที่คุณเติ้
ใช่ครับ
อืม
งบอกอืมอันนี้ดีมากๆนะฮะเมนูที่จริงมีหลากหลายมีทั้ง
ใช่ครับ
อืม
ผัดต้ม
ทอดมีหมดครับ
ทอด
สี่สิบเมนูอะคุณ
ใช่ครับ
อืม
ให้เชิญชวนหน่อยละกันสำหรับใครที่อยากจะได้
อืม
feel ได้สัมผัสจากการเลิกงานเหนื่อยๆแล้วเหมือนกับ feel ได้กลับบ้านไปรับประทานอาหารฝีมือคุณแม่เชิญชวนไปที่นี่เลย
อืม
Home the Library
ครับผม Home Home by the Library นะครับตั้งอยู่เส้นมิตรภาพนะครับใกล้กับโรงแรมรัตนาปาร์คนะครับ
ค่ะ อืม
ครับ
ครับผมเราก็เปิดทำการตั้งแต่ห้าโมงจนถึงเที่ยงคืนนะครับอาหารแล้วก็มีให้เลือกเยอะแยะนะครับ
อืม ครับ
หลายอย่างนะครับแต่สุดท้ายแล้วครับด้วยความที่ว่าชื่อว่า Home นะครับ
ครับ
เราก็จะเหมือนคุณได้มาอยู่บ้าน
อื
ค่ะ
มอันนี้ดีมากๆมุมถ่ายภาพมุมเช็คอินคุณเติ้งมีให้หรือเปล่าผมเชื่อว่าหลายๆคนแบบสายแฟชั่นอะไร
ใช่ครับ <chuckles> มี มีมีมีให้แน่นอนครับ
ไปส่องในเพจก่อนรูป
เงี้ย
มีให้แน่นอนครับ
สวยทุกรูป
ใช่ครับมีให้แน่นอนครับ
นะคะต้องสำรองที่นั่งไหมคะ
อืม
อ่าสำรองจองโต๊ะผ่านเพจเลยได้ครับผมวันวันศุกร์เสาร์อาจจะต้องเร่งหน่อยนะครับเพราะว่าร้านเราคนเยอะมากครับ
ค่ะ อืม
นี
<laughs>
่
<laughs>
เขาเคลมเขาเคลมศุกร์เสาร์คนจะเยอะหน่อยต้อง
สำรองก่อน
ใช่ครับสำรองจองโต๊ะ
สำรองก่อนแต่หลังจากนั้น
ค่ะ
ด้วยครับ
ก็คือเดี๋ยวคุณลองดูสำหรับว่าใครที่แบบ walk in เข้าไปนะฮะแต่
อืม
ได้ครับ
ผมเชื่อว่า ไม่ว่าเขาจะโต๊ะเต็มยังไงเขาอยากบริการอยู่แล้วกับร้านนี้นะครับ
แน่นอนครับ
ต้องขอขอบคุณมากจริงๆคุณเติ้งวันนี้ที่มาร่วมพูดคุยกันนะ
สวัสดีครับ
ขอบคุณนะค
ครับ
สวัสดีครับ
ะ
อืมแล้วก็ฝากอาหารโอ้โหที่อร่อยอร่อยอร่อยไว้มากมาย เข้าไปที่เพจอะไรนะ เดี๋ยวบอกทุกคนอีกรอบหนึ่ง
Home by the Library ครับ
Home by the Library
Home by the Library เป็นภาษาอังกฤษใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
เข้าไปก่อนสำรองที่นั่งกันได้นะคะ
อืม
เป็นอีกหนึ่งร้านอาหารในพื้นที่จังหวัดพิษณุโลกนะคะ ที่ไม่ควรพลาด และก็สำหรับใครที่มาเยือนพิษณุโลก เป็นอีกหนึ่งร้านนะคะ ที่ควรจะพาครอบครัวไปทานก็ได้หรือจะพาคนที่คุณรักนะคะ
ครับ
ไปนั่งทานอาหารด้วยความอบอุ่นก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ
ใช่แล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะลากันไปด้วยนะครับ บรรยากาศของนี่เลยอาหารอร่อยๆกันนะครับ แล้วก็อย่าลืมกลับมาติดตามกับรายการห้องนั่งเล่ากันได้ใหม่ครับคุณผู้ชม วันพรุ่งนี้เราจะมีอะไรให้คุณผู้ชมได้ติดตามทั้งสาระความรู้ความบันเทิงอย่าลืมติดตามกันวันนี้เราทั้งหมดพร้อมทีมงานลาคุณผู้ชมไปก่อนครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
หน้ากล้องในห้องนั่งเล่า ทุกประเด็นที่มันเป็นข่าวก็ตามกันยาวๆสรรหามาเล่า ห้องนั่งเล่า ห้องนั่งเล่า